นะครับตอนนี้ก็ นั่งกินข้าวกันก่อนนะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับ เรามีต้น มะพร้าวนะครับ เป็นร่มเงาให้หนึ่งต้นนะครับ บรรยากาศทะเลนะครับ ริมทะเลนะครับ กินแบบร้อนๆเย็นๆใช่คือร้อนๆเย็นๆคือแดดมันร้อนลมมันเย็นนะครับ แล้วก็ทิวทัศน์มองเห็นวิว นะครับ มาชมทะเลได้ชมลิงด้วย เป็นของแถมนะมาทะเลลิง ฮะ ดูว่าเขาจะทำอะไรนะ ลงมาแล้วลง ตอนนี้เรากำลังออกจาก หาดอะไรนะครับ
หาดทรายแก้ว
หาดทรายแก้วนะครับบ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเราไป หาดต่อไปนะครับ แล้วก็ออกจากค่ายทหารตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาด ต่อไป เดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันว่าเราจะไปหาดอะไรแล้วกันนะครับ โอเคครับก็มีการเติมพลัง นะครับเติมพลังสำหรับคนเล็ก หนูจะไปไหนต่อคะ
ไป สวนสัตว์
ฮะใช่เหรอคะเราไปสวนสัตว์เหรอจากนี้เนี่ย มันบ่ายแล้วได้ลูก ไปไหนต่อคะรู้ไหมคะ
ไปหาดจอมเทียนค่ะ
ที่เราออกมานะครับ เราก็จะมาเอา บัตรเราคืนนะครับในจุดนี้ นะครับ ออกมา ตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้โอ้โห โอ้โหล่ะ นะครับทางเข้าหาดจอมเทียนนะครับตรงนี้ คอนโดเนาะครับโอ้โห อย่างกับอยู่เมืองกันนะครับที่พัก ที่พักของเรานะครับ โอเคทีวีห้องแอร์นะครับ โอเคนี่ก็เป็น ห้องน้ำนะครับผมตอนนี้เรา เดินทางออกจาก
ที่พักค่ะ
ที่พัก นะครับด้วยซาเล้ง
อาเป็ดอยู่คันข้างหลังค่ะ
นะครับอาเป็ดอยู่คันข้างหลัง
ไม่ได้เป็นนั่งกับพี่เป็ด
นะครับอันนี้เราเดิน ทางออกจากที่พักเพื่อที่จะไปหาดนะครับหาดจอมเทียนซึ่งอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับอยู่ ที่พักเราติดกับทะเลติดกับหาดจอมเทียนเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหาดจอมเทียนสวยขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้เรา ลงจากรถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะข้ามถนนไปนะครับ เพื่อที่จะไป ตรงหาดนะครับซึ่งเราเตรียมเสื่อ นะครับเราเตรียมเสื่อมานะครับกับข้าวมีพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งทานนะครับ แต่ว่ารถจะเยอะหน่อยนะครับ รถจะเยอะ ระวังรถด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นะครับ
ก็คือเซเว่นที่เรานะ
นะ บรรยากาศการมามันไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้จะมี ร่มนะครับ มีร่มให้เรานั่งนะครับเราสามารถที่จะเช่าได้ นะครับหรือว่า เราจะไปนั่งตรง อิสระนะครับใต้ต้น มะพร้าว นะครับตอนนี้คลื่นค่อนข้างแรง นะครับนี่สมาชิกของเรา นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันครับ ครับ นี่นะครับบรรยากาศ หาดจอมเทียนนะครับเราอยู่ประมาณ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของหาด ครับลมแรงคลื่นแรง เหมือนเดิมครับ คนเยอะมาก ต้องถือ ไปหาคนนั้นคนนี้ไม่ต้องถือไปเลยเดินเลย เดินไปถ่ายอาปุ้ยที่เดินไป เนี่ยเห็นอาปุ้ยไหมเนี่ย เห็นอาปุ้ยไหม เห็นอาปุ้ยไหม นี่ไม่เห็น ในดูในจอนี่ไหมเห็นไหมเห็นอาปุ้ยไหมนี่อาปุ้ยอยู่นี่ อ๋อหนูยังติดตรงนี้เหรอ ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีเยอะนะครับที่สำคัญ นะครับมีขาย นะครับขายอยู่ข้างหลังห่วงครับ สุดยอดครับสุดยอด คลิปนี้ นะจุ่มจุ่มเร็ว นาริน มันเล่นไม่ได้ มันขึ้นมันแรงลูกนู่นมันมาถึงนี่เลย มันถึงนี่เลย คลื่นมันแรงลูก ดูมันคลื่นมันจะมาถึงนี่เลย ตอนนี้ที่ไปไหน ไปพุ่นสิ ว่าไงคะ คลื่นมันแรงมากลูกมันเราเล่นไม่ได้ลูก มันต้องผู้ใหญ่เล่นลูก ต้องผู้ใหญ่เล่นเห็นไหมต้องผู้ใหญ่เล่นเด็กเล่นไม่ได้ ครับมองด้วยความ มองเขาเล่นอะไรนะครับตอนนี้มองเขาอะไรเขาเล่นอะไรกัน ครับตอนนี้ก็ เล่นน้ำนะครับ เนื่องจากไม่สามารถที่จะลงไปเล่นได้นะครับเพราะคลื่นมันแรง นะครับเป็นการยืนเล่น <laughs> ยืนรอน้ำนะครับ เอาจริงๆถ้ายืนอยู่เรื่อยๆนี่เปียกได้นะครับ ว้าวสุดยอดสุดยอด นะครับคลื่นแรงมากครับลมก็แรงนะครับ โอ้ นี่นะครับก็ ถึงเวลานะครับที่พระอาทิตย์จะ ลับขอบฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ พระอาทิตย์ค่อยๆลงแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ เหลือนิดเดียวครับ โอเค รับขอบฟ้าไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับตะวันลับฟ้า อันนี้พารามอเตอร์ ไม่รู้ เป็นปะ นี่ นะครับ เป็นน่าจะพารามอเตอร์นะครับ แม่นบ่วะ โอ้มีคันมีลำหนึ่ง โคตรเท่เลยนะครับ ชมพระอาทิตย์ตกนะครับแล้วก็มี พารามอเตอร์ นะครับโอ้โห สุดยอดสวยมาก สวยมากครับ นี่เรากำลังกลับที่พักกันนะครับนั่งรถสองแถวกลับที่พักกัน นะครับ นี่หลังจากที่เรา จอดอยู่นั่งเล่นอยู่ที่หาดนะครับตอนนี้เรากำลังกลับ นะครับกลับที่พัก นะครับซึ่งข้างทางก็จะมีร้านขายของนะครับมีทุกสิ่งอย่างนะครับ ร้านเหล้าร้านเบียร์ ผับ นะครับ ร้านอาหารนะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับที่พักก็มีเยอะแยะนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ ว้าวมีสวยๆครับข้างทาง นะครับไฟประดับตกแต่งมีตลาดครับวันนี้ตลาด กิกกี้จอมเทียนพลาซ่านะครับโอ้เป็นตลาดที่ ใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่ต้องห่วงครับของกิน เยอะแน่นอน นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้าน สักลาย นะครับมีธนาคาร นะครับเป็นบรรยากาศส่วนมาดูฝั่งนี้นะครับจะเป็นหาดนะครับคนก็จะเยอะแยะนะครับมีทั้งมานั่งเล่นนั่งดื่ม นะครับเล่นน้ำ โอเค นะครับ โอ้อันนี้เป็นผับมีโต๊ะสนุก โอ้บรรยากาศนั่งชิลดีมากครับ น่าจะตอนนี้นารินน่าจะง่วงแล้ว นะครับ โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าบรรยากาศดีครับตอนกลางคืนนะครับผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็น่าจะคืนนี้น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้ติดตามในตอนเช้าครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้ ออกจากที่พักแล้วนะครับ ออกจากที่พัก ประมาณ 5:00 นนะครับ อากาศตอนเช้าเย็นมากนะครับ แต่ที่ดีก็คือทางที่พักเขาก็ นะครับมีทีมสตาฟ นะครับมีทีมงานคอยเช็คเอาท์ให้เรานะครับตั้งแต่เช้า เราออกเดินทางแต่เช้าเดี๋ยวเราจะ ไม่เสียเวลานะครับ เราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับติดตามชมตอนต่อไปนะครับ